วันนี้แม่บ้านจะพาทำทอดมันไข่คั่ว ใครไม่เคยลองทำทานต้องลองนะคะ อร่อยมากๆ ทำง่ายสุดๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำถั่วฝักยาวมาหั่นค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ อันนี้เราจะใช้สำหรับคั่วนะคะ ไข่ไก่นี่ทุกบ้านจะมีติดครัวไว้เลยนะคะ ของดีมีประโยชน์ ไข่หนึ่งฟอง มีสารอาหารครบถ้วนเลยค่ะ ตีไข่ค่ะ ตีตีคนๆสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อย ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆรอให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ขยับไปขยับมาค่ะ กระทะนี่ใช้ดีมากๆ มีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ติดกระทะค่ะ คนได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คั่วให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะผสมพริกแกงเผ็ดค่ะ สองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สองฟอง ใครชอบเผ็ด สามารถเพิ่มพริกแกงได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คนพริกแกงกับไข่ให้เข้ากันดี คนๆเลยนะคะ เข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย แม่บ้านปรุงแค่นี้ค่ะ ใครจะใส่ผงปรุงรส ผงนัวก็ไม่ว่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราคั่วไว้ลงไปค่ะ สูตรของแม่บ้านจะใส่ไข่คั่วลงไปเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ทอดมันของเราก็จะมีเนื้อสัมผัสอร่อยขึ้นมาอีกค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวที่เราซอยไว้ ใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอม ถั่วฝักยาวใครชอบมากก็ใส่เพิ่มได้นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ รู้สึกว่าจะแห้งเกินไปสักหน่อยนะคะ แม่บ้านจะเพิ่มไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่มไข่ไก่หนึ่งฟอง จะได้ความข้นพอดีค่ะ นี่ค่ะ คนๆนะคะ ให้เขาเหนียวดี ถ้าความเหนียวได้ ทอดมันของเราเวลาทอดก็จะฟูอร่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนปรับเป็นไฟกลางค่ะ ใส่ทอดมันของเราลงไปค่ะ ตักชิ้นพอดีพอดีค่ะ ไม่หนาหรือบางเกินไป กลับไปกลับมาจนเหลืองได้ที่นะคะ เราทอดแบบนี้จนหมดทอดมันที่เรามีค่ะ ตักขึ้น พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ น่ากินสุดๆ เรามาลองชิมกันดูค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ มีความกรอบนอกนุ่มใน หอมใบมะกรูด กรุบกริบด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ